ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าวันนี้นะครับน้องก็คือมีการอัปเดตเกมนะครับหลายคนก็ขอมานะครับโนว่าอยากให้พี่นะครับเนาะก็คือแจกตั้งค่าตัวใหม่บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับตั้งค่าผมเล่นเบื่อแล้วนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าตัวเก่ายังคมอยู่นะครับเนาะแต่อยากได้ในส่วนของตั้งค่าตัวใหม่ที่คมกว่าเดิมนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ก็ได้ใช้เวลาคิดค้นนะครับเนาะประมาณหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของตั้งค่าตัวนี้นะครับเนาะที่พี่จะแจกวันนี้นะครับเนาะก็คือมาฟังผลการ test กันเลยดีกว่านะครับเนาะพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะดึงหัวไปสิบนัดเข้าหัวไปเก้านัดนะครับส่วนคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงหัวไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นกฎของการดึงหัวเลยนะครับทุกคนที่แบบว่าระดับสูงเลยนะครับเนาะสำหรับกฎตัวนี้นะครับถ้าจะให้ดึงแบบว่าสิบนัดเข้าสิบนัดนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าดึงได้เท่านี้นะครับก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานแล้วนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าถ้าทดสอบได้แล้วนะครับเนาะเราก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะไม่มีนะครับที่แบบว่าพี่จะไม่แจกนะครับพี่จะเอามาแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่จะบอกตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับทุกคนถ้าคนไหนอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่านะครับเนาะก็คือสามารถตั้งค่าได้ทุกปืนนะครับเนาะย้ำนะครับว่าตั้งค่าได้ทุกปืนได้ทุกมือถือนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของระบบ Android หรือว่าระบบ iOS นะครับทุกคนก็สามารถตั้งค่าได้นะครับเนาะแล้วก็เข้าหัวดีมากๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะไปตั้งค่านะครับทุกคนและไปเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีตั้งค่าดีๆมารอทุกคนอยู่นะครับเนาะเราจะเริ่มจาก การตอบสนองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเริ่มจากการตอบสนองก่อนเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้ตั้งแค่ไหนนะครับก็คืออันแรกใส่ที่หนึ่งร้อยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันแรกก็กดไปเลยนะครับเนาะหนึ่งร้อยนะครับก็กดเต็มแม็กไปเลยนะครับทุกคน อันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าล้อมรอบนะครับทำไมถึงใส่หนึ่งร้อยนะครับก็คือล้อมรอบนะครับเนาะจะเป็นคำสั่งที่แบบว่าเวลาเราปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวานะครับเนาะจะเป็นคำสั่งตัวนี้นะครับเราต้องใส่หนึ่งร้อยนะครับเพื่อให้ดึงหัวได้เร็วขึ้นนะครับเนาะต้องรู้คำสั่งแต่ละอันด้วยนะครับแล้วก็กล้อง Red Dot นะครับก็เป็นกล้องที่ติดมากับปืนนะครับเนาะให้เราตั้งอยู่ที่ประมาณเก้าสิบหกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งอยู่ที่เก้าสิบหกได้เลยนะครับเนาะตั้งประมาณนี้นะครับเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือ one shot นะครับเนาะหรือว่าลงมาแล้วดึงหัวเลยนะครับเรียกว่ากล้อง red dot ทั้งหมดนะครับทุกคนหรือว่ากล้องที่ติดมากับปืนด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นกล้อง red dot ทั้งหมดนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะและอันต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณสองนะครับสำหรับ scope คูณสองนะครับให้ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อพ้นระยะกล้อง red dot แล้วนะครับเนาะและเป็น scope คูณสองจะเข้ามาช่วยเรานะครับเนาะระยะกลางๆนะครับก็คือสำหรับ scope คูณสองนะครับจะทำหน้าที่แทนนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ได้เลยนะครับเนาะจะดึงหัวแม่นมากๆนะครับเนาะแล้วก็ขึ้นหัวง่ายจะจัดนะครับสำหรับ patch ใหม่นี้นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ scope คูณสี่นะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบห้า เท่านั้นนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับคนตัวเท่ามดก็สามารถดึงได้นะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากตั้งตามตั้งตามพี่เป๊ะๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้เป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะแล้วก็มีการ test เองนะครับเนาะไม่เชื่อเอาไปเล่นดูได้นะครับเนาะดีแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ดีพี่ไม่เอามาแจกอย่างนี้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะให้ตั้งอยู่ที่ ห้าสิบสอง เท่านั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะลงไปแล้วได้ sniper นะครับอันนี้ก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะและอันสุดท้ายนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับถ้าคนไหนเปิดนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับทุกคนแต่ถ้าคนไหนปิดนะครับเนาะก็ให้ปิดไปเลยได้นะครับตั้งเป็นศูนย์ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับตั้งค่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าดึงหัวนะครับเนาะก็เป็นส่วนแรกเท่านั้นนะครับเนาะที่จริงยังมีเยอะกว่านี้นะครับทุกคนก็คือต่อไปนะครับเนาะจะมีทางด้านของการควบคุมนะครับเนาะสำหรับการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับพี่จะแนะนำแบบนี้ละกันนะครับสำหรับการควบคุมนะครับพี่อยากแนะนำก็คือแบบว่าให้ตั้งตามพี่นะครับเนาะเพราะว่าถ้าตั้งแบบนี้นะครับมันจะสมดุลมากๆนะครับและไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับตั้งค่าด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของการควบคุมนะครับเนาะก็ให้ตั้งประมาณนี้นะครับก็คืออันแรกให้เราแบบว่าตั้งเป็นเริ่มต้นนะครับเนาะอันที่สองก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับแล้วก็อันที่สามนะครับก็ให้เปิดนะครับเนาะอันที่สี่นะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เปิดนะครับเนาะอันที่ห้าให้เปิดนะครับแล้วก็อันที่หกให้เปิดอันที่เจ็ดให้เปิดอันที่แปดให้เปิดอันที่เก้าให้ปิดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเปิดและปิดตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนที่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของการควบคุมนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนตั้งตามนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับพี่จะแนะนำมีสามขนาดนะครับก็คือ สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบเก้า นะครับเนาะ สี่สิบเก้า ขนาดมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับเนาะแล้วก็ ห้าสิบเก้าสำหรับมือถือที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับเนาะแล้วก็ หกสิบเก้าสำหรับ iPad นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะก็คือสำหรับตำแหน่งการวางปุ่มนะครับให้วางจุดนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าเราวางตำแหน่งเป็นนะครับเนาะการดึงหัวก็จะง่ายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าคนไหนไม่ถนัดนะครับก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะให้วางประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขีดลูกศรไว้ให้นะครับเนาะก็ขีดเส้นไว้ให้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับการวางปุ่มนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของขนาดปุ่มนะครับสำคัญมากๆนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะมีทางด้านของกราฟิกนะครับสำหรับกราฟิกนะครับเนาะมือถือคนไหนไม่โหดไม่แรงนะครับเนาะให้ตั้งเป็นราบลื่นนะครับเนาะคำว่าไม่โหดไม่แรงเป็นยังไงนะครับก็คือเล่นไปเกมหนึ่งสองเกมแล้วกระตุกนะครับเนาะก็เท่ากับว่ามือถือของเรานะครับเนาะต้องได้ปรับกราฟิกลงแล้วนะครับเนาะเพราะว่าถ้าเราปรับกราฟิกสูงนะครับเนาะถ้ามันไม่ลื่นนะครับดึงหัวไม่ขึ้นแน่นอนนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นไปแล้วนะครับเนาะมีกระตุกบ้างนะครับไม่มีกระตุกบ้างนะครับเนาะแล้วก็เล่นนานๆก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ให้ลดลงมาเหลือมาตรฐานนะครับเนาะถ้าเป็นไปได้ก็ราบลื่นนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ถ้ามือถือคนไหนนะครับที่แบบว่าโหดๆนะครับเนาะสเปคแรงๆนะครับทุกคน ถ้าสเปคแรงๆนะครับเนาะก็ให้ตั้งระดับสูงได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งระดับสูงไปได้เลยนะครับเนาะตั้งแบบไหนก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่ามือถือแรงแล้วนะครับเนาะอยากตั้งแบบไหนก็ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแถมเรายังเห็นภาพที่สวยด้วยนะครับเนาะและพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับถ้าเรื่องกราฟิกนะครับเนาะพี่จะแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับก็คือ iOS นะครับเนาะสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นระบบ iOS ทั้งหมดนะครับเนาะตั้งแต่ iPhone ห้า นะครับจนถึง iPhone ปัจจุบันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า iPhone ตั้งแต่ iPhone ห้า นะครับจนถึง iPhone ปัจจุบันนะครับให้ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคน และระบบ Android นะครับเนาะก็คือให้ตั้งอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแต่ถ้าคิดว่า เก้าร้อย มันสูงเกินไปเหลือ สี่ร้อย ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะ สี่ร้อย หา เก้าร้อย นะครับปรับตามความสามารถได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะปรับเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะถ้าปรับ เก้าร้อย ไม่ไหวนะครับทุกคนเนอะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับอยากปรับนะครับเนาะก็สามารถปรับได้นะครับส่วนมากนะครับก็คือปรับเป็น เก้าร้อย มันจะได้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเนาะก็อย่าตกใจนะครับเนาะเพราะว่าบางรุ่น ดี พี ไอ ได้แค่นั้นจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสลับตั้งค่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับแล้วก็ผล test ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า ดูมันจะจบแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับทุกคนแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนกันนะครับเนาะก็คือกดไลค์กดแชร์นะครับก็เป็นการสนับสนุนอีกหนึ่งทางเหมือนกันนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย